มานะครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะจะมาแนะนำวิธีการนะครับประกอบแล้วก็ติดตั้งนะครับ2ตัวนี้นะครับตัวนี้คืออะไรนะ ตัวนี้คือถังลมนะครับถังลมนะครับโมเดลถังลมนะครับถังลมรถบรรทุกนะครับจะแนะนำวิธีการติดตั้งนะครับเพราะว่าตัวนี้ประกอบให้มาแล้วนะครับส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้คือที่เราเรียกว่าหม้อก๋วยเตี๋ยวนะหรือว่าท่อไอเสียนะครับของโมเดลรถบรรทุกนะครับตัวนี้นะครับมันจะติดอย่างนี้ อย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวจะแนะนำวิธีการประกอบนะเพราะว่าตัวนี้ต้องเอาไปประกอบเองนะครับชิ้นส่วนมีตามนี้เลยนะครับ1 2 3 1 2 3 1 2 3แล้วก็1นะตามนี้นะครับผมเดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีการประกอบกันเลยนะ อันดับแรกนะครับอันดับแรกนะเมื่อเราได้ชิ้นงานมาอย่างนี้นะครับ ทั้ง3ตัวนี้นะครับทั้ง6ตัวนี้นะ มันสังเกตว่ามันจะมีเสี้ยนนะครับมันจะมีเสี้ยนนะครับเราก็ใช้วิธีการขัดขัดถูๆหรือแต่งออกก็ได้นะครับตัวนี้นะเพื่อให้มันสวยงามนะครับ โอเคนะครับเมื่อเราได้ชิ้นงานอย่างนี้แล้วนะครับผมเราจะนำ2ชิ้นนี้มาประกอบกันก่อนเลยนะนี่อย่างนี้นะครับดูตามคู่มือได้เลยนะครับผม2ชิ้นนี้มาประกอบกันครับวางตรงๆนะครับให้วงกลมเขาตรงกันนะเสร็จแล้วกาวหยอดนะครับนิดเดียวนะนิดเดียวนิดเดียว นะครับให้ติดอย่างนี้เลยนะครับให้ติดอย่างนี้เลย ทำให้ครบเลยนะครับผมทำให้ครบเลย โอเคนะครับเมื่อเราได้ ชิ้นงานตัวนี้นะครับครบ3ตัวแล้วนะครับเราจะประกอบขั้นตอนต่อไปนะขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะนำชิ้นนี้นะครับกับตัวนี้นะครับมานะครับเราสังเกตว่ามันจะมีเราจับอย่างนี้นะเราจับอย่างนี้นะครับมันจะมีร่องอยู่ตรงนี้นะครับมีร่องอยู่ตรงนี้นะเอาร่องตัวนี้นะครับเสียบลงไปนะ เสียบลงไปนะครับให้ตรงกับร่องตัวนี้นะครับร่องตรงกลางนะครับ นะครับ ติดกาวได้เลยนะตัวนี้นะอันดับแรกนะครับทำตัวนี้ให้ถูกก่อนนะครับตัวอื่นก็ทำตามเนาะ เสร็จแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับจะร่องตัวนี้นะครับให้ตรงกับร่องนิดนึงตัวนี้นะครับ อย่างนี้เลยนะครับผมอย่างนี้เลย นะครับผมเมื่อ เราได้ชิ้นตัวนี้นะครับแล้วก็3ตัวนี้นะครับขั้นตอนต่อไปนะเราจะนำ ตัวนี้นะครับเราเห็นสังเกตนะครับมันจะมี อันนี้นะครับมันจะมีที่มันยื่นออกมาอย่างนี้นะมันยื่นออกมาอย่างนี้มันจะพอดีกันกับรูตัวนี้นะครับนี่นะ นี่นะครับมันจะพอดีกับรูตัวนี้นะครับดูดีๆนะดูดีๆนะครับนี่ นะ เอาใส่ครบ3ตัวเลยนะครับ โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับชุด ท่อไอเสียนะครับของรถเรานะครับ ต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนการติดตั้งนะเดี๋ยวจะแนะนำวิธีการติดตั้งให้นะครับผม ถ้าจะเอาตัวนี้นะครับไปติดนะ เราสังเกตนะครับ มันจะเป็นบ่าอย่างนี้นะ สมมุติว่าเป็นคัสซีรถของเรานะคัสซีเราจะนั่งบนบ่าอย่างนี้นะครับ นั่งบนบ่าอย่างนี้นะนะครับ เดี๋ยวลองใส่ให้ดูเลยนะเดี๋ยวขออนุญาตถอดหัวนะ ยกกระบะนะครับ จะได้เห็นชัดๆเนาะ อันนี้นะครับวิธีใส่นะครับนี่นะ นี่นะครับ มันจะอยู่ท่านี้นะครับ มันจะอยู่ท่านี้เลยนะ ไอ้ที่เป็นเสาตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ข้างหลังเนาะเสาตัวนี้นะจะอยู่ข้างหลังนี่แต่ข้างในนะ จะอยู่ท่านี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาติดกันเลยนะ อันดับแรกนะครับ พ่อค้าจะทำการติดถังลมก่อนนะครับ ถังลมนะครับ พยายามอย่าให้เลยเส้นด้านล่างสุดลงมานะ เพราะว่ามันจะติดท่อนะครับ อันนี้ถังลมนะ เราพยายามไม่ให้เลยลงไปนะครับ นี่ เสร็จแล้วติดกาวได้เลยนะ โอเคนะครับถังลมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมขั้นตอนต่อไปนะ เอาตัวนี้ไปติดได้เลยนะครับ เอาตัวนี้ไปติดได้เลยนี่นะครับนี่ โอเคนะครับ <laughs> ของแต่งนะครับชุดถังลมแล้วก็หม้อก๋วยเตี๋ยว <laughs> นะครับ ของแต่งชุดถังลมกับ ชุดท่อไอเสียนะครับ เสร็จเป็นอันเรียบร้อยนะครับ ทรงนี้เลยนะครับ ผมทรงนี้เลยนะครับ ผม โอเคนะครับ ผมขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามกันด้วยนะครับ ผมโอเคนะครับ สวัสดีครับ